เมื่อวานผมเพิ่งสอบบล็อก neuro รอบที่หนึ่งไปครับ บอกตรงๆ fail มาก ก็ตอนทำข้อสอบคือมันไม่ลื่นไหลเลย มันไม่เหมือนบล็อกที่ผ่านๆมาเลย เรารู้สึกว่าแบบว่า เฮ้ย เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้น่าจะแบบไม่ต้องมานั่งแบบเฮ้ย ไม่มั่นใจในคำตอบขนาดนี้ ปกติแล้วบล็อกก่อนหน้าก็จะแบบ เออ ก็ทำได้นะอะไรเงี้ย แบบมีเหตุผลว่าทำไมถึงตอบข้อนี้ ซึ่งผมเหลือเวลาอีก สิบเอ็ด วันในการเตรียมตัวที่จะสอบครึ่งหลังของบล็อกสุดท้ายนี้ครับ จริงๆ ถ้ามองย้อนกลับไปตอนต้นบล็อกเนี่ย ผมก็ทำผิดพลาดตั้งแต่ตอนนั้นเลย โดยตั้งแต่ว่าผมเนี่ยไปรับงานมาเยอะเกินไป ตั้งแต่งานสโม งานถ่ายรูปให้สโม งานทำคลิปทำคอนเทนต์ แล้วก็การทำแอนิเมชันที่เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ สิ่งสำคัญก็คือผมเริ่มทำคอนเทนต์ลง TikTok มากขึ้น แล้วก็จะเห็นในสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเออผมจะลงคลิปค่อนข้างจะบ่อย ก็เกือบทุกวันเลยนะ ถ้าเท่าที่ดูกิจวัตรประจำวันตอนเนี้ยเป็นแบบนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดก็คิดว่าเออวันไหนที่เราเรียนเรื่องอะไรแล้วก็กลับมาทบทวน แล้วก็พอขอแค่ว่ามั่นใจว่าได้อ่านแล้วได้ดูแล้วว่าแบบเออทบทวนว่าวันนี้เรียนอะไรไปบ้างแค่นั้น แล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อ ไม่ว่าจะเป็นงานนู่นงานนี่ที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ปล่อยมันไว้ แต่พอใกล้สอบจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ทันเลย คือมันวิธีการเรียนของผมในบล็อกเนี้ยมันต่างจากก่อนหน้านี้เนาะ คือก่อนหน้านี้บล็อกก่อนๆเนี่ยผมจะใช้วิธีการเรียนที่เรียกว่า Active Recall อ่ะ หลายๆคนก็จะรู้จักละ แต่ว่าถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คือการที่เราเนี่ยจะได้เช็คตัวเองว่าเราเข้าใจในสิ่งที่เราเรียนไปจริงๆไหม ก็มีวิธีหลายอย่างครับ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกอะไรเนาะ ของผมก็จะเป็นการที่เราจะทำการเขียนสรุปในรูปแบบที่ควักทุกอย่างที่เราเข้าใจออกมาจากหัว อ่ะ โดยที่ผมถนัดก็คือจะเป็น bullet point เนาะ เป็นแบบ bullet bullet ว่าแล้วเราก็ตอนเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะมาปิดปิดแล้วก็ทายว่าเออสิ่งนี้มันคืออะไรข้างในของมันมีอะไรมีองค์ประกอบอะไรข้างในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันอาจจะเป็นไปสอนเพื่อนใช่มีการสอนเพื่อน การสอนตัวเองก็ใช่นะครับการอ่านออกเสียงการพูดนู่นพูดนี่ทำยังไงก็ได้ให้เช็คตัวเองว่าแบบอ่าเราเข้าใจหรือยังจะทำข้อสอบเก่าหรือเปล่าจะทำแนวนู่นแนวนี้หรือเปล่ามีวิธีหลากหลายเลยอ่าแต่ว่า ผมมาลองบล็อกนี้เนี่ยด้วยความที่แบบว่า Active Recall สำหรับผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช้เวลาแต่ประสบความสำเร็จนะ ผมก็เลยคิดว่าเราลองเปลี่ยนดูเออเราลองลดเวลาตรงนั้นดูเพื่อที่จะแบบเอามาทำกิจกรรมอย่างอื่นมากขึ้นปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จและผลก็คือสอบรอบแรกครับก็รู้สึกเฟล ซึ่งก็เอามาทุ่มช่วงก่อนสอบมากเกินไปซึ่งมันไม่มีประสิทธิภาพเลยมันไม่เหมือนการที่เราเตรียมตัวดีๆตั้งแต่แรกอะครับค่อยๆเตรียมมาเรื่อยๆเช็ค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 ตัวเองเช็คตัวเองไหนไม่ได้เช็คเช็คเช็คเติมเติมเข้าไปอะไรเงี้ยเรามาเติมทีเดียวตอนสุดท้ายอะซึ่งแบบไม่มีประสิทธิภาพสุดๆคือแบบแย่ครับซึ่งถ้าเรายังคง ใช้วิธีการใช้ชีวิตแบบนี้ก็คงเฟล รอบสองแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยพอมานั่งคิดดูแล้วผมก็เลยตัดสินใจครับว่าจะเปลี่ยนการใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้น โดยที่ผมเนี่ยจะทำ challenge ภายใน สิบเอ็ด วันนี้ครับ อย่างแรกครับ ผมตั้งใจที่จะกลับมาใช้ Active Recall ในการเรียนนะครับ ก็คือผมจะกลับไปใช้แอปที่เรียกว่า Notion เนาะในการที่จะทำ bullet point แล้วก็ คุยกับตัวเองว่าเออเราเข้าใจอะไรบ้างก็เหมือนที่ผมได้อธิบายเมื่อกี้ไปสองครับ balance เวลา ก็เข้าใจครับเรามาเรียนเนาะเราก็ต้องเรียนหนังสือตั้งใจเรียนหนังสือ แต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็ควรจะเก็บพวกกิจกรรมไว้อยู่เออว่าเราทำแล้วมันก็มีความสุขเนาะแล้วก็อาจจะแบบต่อยอดอะไรหลายๆอย่างเป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตหลายๆอย่างทำงานกลุ่มทำงานร่วมกับผู้อื่น ก็จะแบ่งเวลาให้มากขึ้นอ่าเราจะต้องคิดก่อนว่าเออเราเรียนเสร็จแล้วหรือยังสามารถงานนี้สามารถเลื่อนได้ไหมอ่า deadline วันที่เท่าไหร่จัดการให้เป็นระบบสามครับดูแลตัวเองเนาะก็คือ <laughs> ช่วงนั้นก็คือนอนน้อยกินมั่วไม่ออกกำลังกาย คือทุกอย่างที่แบบไม่ดีเอามาโถมเลย แล้วก็นอกจากมันทำให้ร่างกายมันโทรมแล้วเนี่ยบางทีมันทำให้แบบว่ารู้สึกแบบเครียดนะ เหมือนเราอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวเนาะเราอยู่หน้าคอมแบบ นานมากอยู่กับเยอะมากเลยแบบแทบไม่ได้คุยกับใครเลยนะช่วงช่วงก่อนสองสั่งสองสามอาทิตย์นี้ก็จะเปลี่ยนก็จะออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นเออก็จะมีออกกำลังกายหรอไปเล่นบาสลงไปอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับกินข้าวกับเพื่อน ก็จะลองปรับปรุงดูตรงนี้เนาะสี่ครับ vlog ให้เกือบทุกวัน ก็มันจะไม่เหมือนคลิปปกติที่เราทำใน TikTok เนาะ ก็ก็จะเป็นคลิปง่ายๆ แบบว่าเออวันนี้ตื่นกี่โมง กินอะไร อ่านหนังสืออะไร ตอนนี้ progress เป็นยังไงบ้างกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมั่นใจแค่ไหน แล้วก็แน่นอนครับ สิบเอ็ด วันเนี่ย มั่นใจว่าไม่ใช่ทุกวันที่จะประสบความสำเร็จ คือแบบมันอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าหมายได้แบบเหมือนทุกวันแบบว่าเฮ้ยวันนี้ตั้งใจจะอ่าน สาม บท อาจจะได้แค่ หนึ่ง บท หรือว่า สอง บท เออหรือว่าวันนี้ตั้งใจอ่าน สอง บท แต่อาจจะได้ สาม บท เออมันคือแบบว่าทุกอย่างมันมีแบบความ flexible ของมัน แต่ว่าจะพยายามทำให้ได้ สุดท้ายเนี่ยเป้าหมายเลยนะครับ ที่เราทำทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย เราก็แค่อยากจะแค่ว่าสอบเสร็จแล้ว แล้วเราก็ออกมาว่า อืมบล็อกนี้อ่ะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เออรุ่นพี่ก็บอกมาครับว่าบล็อกนี้เนี่ยเป็นบล็อกที่ ยากที่สุดในปี สอง แล้ว ซึ่งเออมันก็จริงอ่ะเออมันมันแน่นอนอยู่แล้วบล็อก neuro เนาะก็คือเกี่ยวกับระบบประสาทระบบสมองอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยอยากจะพิสูจน์ว่าเออถ้าเราตั้งใจโฟกัสกับมันเนี่ย ผมก็สามารถฝ่ามันไปได้นะ ได้แบบ ได้อย่างดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยและนี่ครับ Day Zero วันที่ศูนย์จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของผมช่วงนี้ ก็จะรอดหรือไม่รอดก็โปรดติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปลง YouTube อย่างเงี้ยเป็นคลิปยาวอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ที่เป็น Vlog ก็จะแบ่งไปลง TikTok ด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง บ๊ายบาย